นี่ เปิดได้ไหมคะลูก อ่ะผลักไปงี้ลูกเอาผลักลูก อ้าวช่วยพ่อเปิดประตูหนึ่งสองอือ ผลักไปเลยลูก เออ เดินไปเรื่อยลูกเออโอ้ยพ่อไหมเก่งจังเลยลูก โอเคเรียบร้อย เปิดประตูบ้านเรียบร้อย อ่าเรียบร้อย วันนี้อากาศสดชื่นนะครับ ตอนเช้าหกโมงครึ่ง อ่า ฝาเป๊ปซี่